True Automotive จัดกิจกรรม TRW X Transformers สร้างความเชื่อมั่นผลิตภัณฑ์ผ่านภาพยนตร์ดัง ZF Aftermarket จากประเทศเยอรมนี ผนึกกำลัง True Automotive ผู้พัฒนาและขยายธุรกิจอะไหล่รถยนต์ ภายใต้แบรนด์ TRW อย่างเป็นทางการในประเทศไทยและมาเลเซีย จัดกิจกรรม TRW X Transformers มุ่งสร้างการรับรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ TRW ในไทย ทั้ง 4 กลุ่ม ได้แก่ ผ้าเบรก จานเบรก ช่วงล่าง ระบบไฮดรอลิกเบรก ผ่าน 4 คาแรคเตอร์หลักของภาพยนตร์ เพื่อสร้างประสบการณ์ให้กับผู้บริโภค ได้สัมผัสถึงความแข็งแกร่ง และประสิทธิภาพที่เชื่อถือได้เฉกเช่นเดียวกับคาแรคเตอร์ Transformers เพื่อให้ผู้บริโภคเกิดการจดจำแบรนด์ TRW ได้มากขึ้น
สิ่งที่ TRW เลือก Transformer เนี่ยก็เนื่องจาก TRW เป็นผู้ผลิตระดับโลกเป็นแบรนด์ระดับโลกขณะเดียวกัน Transformer เองเนี่ยก็เป็น character ระดับโลกเช่นเดียวกันหนังฟอร์มยักษ์ของโลกนะครับคราวนี้จาก survey ที่ได้มาเนี่ยกลุ่มคนอายุ 30 บวกขึ้นไปก็เป็นฐานแฟนหลักของทาง Transformer กลุ่ม mass ก็บอกเราว่า Transformer เนี่ยมีเรตติ้งสูงกว่าตัวละครตัวอื่น Transformer เองเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับรถยนต์ด้วยนะครับและนั่นเหตุผลทำไมทาง TRW ถึงเลือก Transformer มา collab กันครับตัวแคมเปญนี้เนี่ยตัวเป้าหมายของทางเราเนี่ยครับตรงๆก็คือเป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์ให้แข็งแรงส่วนในเรื่องของยอดขายเราเชื่อว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่สามารถดึงแล้วก็ผลักดันให้ยอดขายเราเติบโตได้สูงขึ้นปัจจุบันนี้สินค้าเรามีจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศนะครับตามร้านอะไหล่ทั่วไป ตามร้านเบรกยางศูนย์ล้อนะครับแล้วก็มีช่องทางออนไลน์ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะต้องเรียนว่าเรามีฐานลูกค้าที่พร้อมทำแคมเปญนี้กับเรามากกว่า 600 รายนะครับในการที่จะทำให้ทุกท่านสามารถเข้าถึงโครงการตัว Transformer นี้ได้ตัวแคมเปญครั้งนี้ที่เราทำเซ็นลิขสิทธิ์กับทาง Hasbro Transformer เนี่ยเป็นแคมเปญทั้งหมด 12 เดือนโดยเริ่มตั้งแต่กันยายนซึ่งกันยายนถึงตุลาคมเนี่ยเราเริ่มแล้วของสะสมเราจะมีของสะสมนะครับพรีเมียมต่อไปทุกๆ 2 เดือนจนไปถึง เดือนสิงหาคมปีหน้าเลย
Yeah, I want to say that first of all, this is a very special event for ZF Group and for ZF Aftermarket. It's an honor to be over here on behalf of them. And secondly, I also want to say that it's a very big launch with True Automotive with TRW and Transformers. And I'm very happy to be here, and I expect the drivers pull and the mechanic pull to happen.
And support this campaign for the TRW Transformer.
จริงๆแล้วเราต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่การนำเอาแบรนด์ระดับโลกตัวนี้แล้วก็ character นี้มาสู่เรื่องของการทำตลาดในประเทศไทย ก็ยังไงผมขอฝากนะครับแคมเปญนี้ของเรากับทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ